ชมนะครับ ได้ชมการแสดงสองชุดด้วยกันนะครับในวันนี้
น้องช่างภาพบอกว่าให้ยิ้มด้วยมีการถ่ายทอดสดอยู่ค่ะตอนนี้นะคะทุกท่านจะได้รับชมการถ่ายทอดสดนะคะผ่านทางเพจของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมที่อยู่ภายในงานนะคะงานประเพณีแห่ยักษ์คุซึ่งวันนี้เราถ่ายทอดทั่วโลกค่ะให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมบรรยากาศสดๆไปพร้อมๆกันค่ะ
ครับ การแต่งกายแบบสาวผู้ไทยนะครับ สังเกตนะครับ นำดอกฝ้ายมาเป็นเครื่องประดับศีรษะฮะ
นี่จะเป็นการจำลองวิถีชีวิตชาวบ้านจากชุมชนนะคะจากบ้านเหล่ายางชุมสามัคคีค่ะกับการแสดงการเลี้ยงควายถูกต้องไหมคะอ๋อการเลี้ยงควายกำลังต่อมาอ่ากำลังมากำลังมานะคะ
กำลังมากำลังมา
และก็การหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะคะจากบ้านคำเดือยค่ะที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันแนบแน่นระหว่างคนกับป่าและสัตว์เลี้ยงค่ะ
เครื่องดนตรีจากเขาสัตว์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของผู้คนนะครับ ในการหยิบเอาสิ่งใกล้ตัวมาสร้างสรรค์เพื่อสร้างความบันเทิง และนี่คือเอกลักษณ์อันโดดเด่นคือความเป็นวิถีอีสานครับ
ขบวนนี้ยาวมากๆเลยนะคะ จะเห็นถึงรูปแบบโบราณโบราณนะคะวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ
ครับ ผมนี่ต่อซอยพิธีกรอยู่ข้างหลังเนี่ย
ได้ยินแม่กระซิบมา
อันคุณแม่นี่ว่าเฮ็ดดีหลายขึ้นฮอดสมัยตะกี้แต่ก่อนมาสั่น
กี่ปีผ่านมาคะแม่ สี่สิบปีผ่านมา
สี่สิบปี
แม่เห็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแม่
รถไฟแล้วเฮ็ดดีหลายนั่งไห้แล้ว
แม่น้ำตาซึม พระแม่โพสพขบวนเกวียนนะคะ โอ้โหโอ้โหควายดูเหรอคะด้านหลัง ดูเหรอคะ
ว่าไม่เท่าจะเดลีกว่าบานเนี่ย
ค่ะ เป็นการแสดงนะคะ การเลี้ยงควายแล้วก็การหาอยู่หากินนะคะ ตามธรรมชาตินะคะ จากบ้านคำเดือยนะคะ นี่เป็นการจำลองวิถีชีวิตชาวบ้านจากชุมชนนะคะ จากบ้านเหล่ายางชุมสามัคคีค่ะ ระวังดีๆนะคะ ท่านประธานอยู่ตรงนั้นนะคะ
ห้วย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 
ระวังดีๆนะคะ เขาควายแหลมมากค่ะ ขบวนนี้ มีคนเลี้ยงควายด้วยเหรอคะ อยู่ข้างบนนะคะ โอ้โหโอ้โห
เอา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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังด้วยนะคะ ระวังด้วยนะคะ ท่านพชของเราก็ระวัง พี่ๆสื่อมวลชนก็ระวังนะคะ
เออ
อ่า ตัวนี้ทำดีมากเลยนะคะเห็นกล้องไม่ได้วิ่งใส่ค่ะคุณยุทธ
ครับ แมน
เพราะว่าเขาถ่ายทอดสดอยู่
ใช่ครับ
ค่ะ เห็นกล้องไม่ได้เลยนะ ที่เขาเรียกว่าเด็กเลี้ยงควายหรือเปล่าคะข้างบน
อันพูดเสียวว่าเป็นคนทางลางไหนคนเทิง
เอาเอาเอาพิธีกรก็ขอไว้ก่อนนะคะ
โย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 
ยอค่ะยอยอยอ ยอใส่พิธีกร
โอ้ อีหยังก็
พ้นตอนแล
อ๋อมันตอนแล้ว
้ว พ้นตอนแล้วค่ะ
โอเคโอเค
โอ้ย
ไป
เว้นไว้ในเด้อค่ะกับพิธีกรค่ะเดินเนาะค่ะเนาะ
อันมันมันหิวน้ำแล้วไปไปพอมันหิวน้ำแล้ว กินมาแล้ว
กินมาแล้ว โอ้
ไปไปไปทุ่งยาทุ่งยาคนเด้อ
ข้างหน้ากับข้างหลังไม่สามัคคีกันเลย
โอ้ยเป็นสีสันครับเป็นสีสัน
สุดยอดเลยนะคะ
อันนี้คือขบวนกองเชียร์เหรอครับ
ค่ะ รวมๆแล้วกองเชียร์เราก็พันพันปีนะคะ รวมๆกันแล้วนะคะ
ขออนุญาตทุกท่านครับกองเชียร์ไม่มีคะแนนนะครับ